เหตุผลอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีคนถามแล้วก็มีคนไทยสงสัยว่าทำไมเราไม่ได้แบบเปลี่ยนโฉมใหม่ ไปเอาไอ้เจ้า Yaris Ativ เนี่ยมาทำเป็นแฮชแบ็กเลย แบบนั้นเลยโอเคไหมเป็น All New ทำไม คือ ตัวเนี้ย รถ Eco Car ในบ้านเราจริงๆอ่ะมันเป็นรถที่หลายๆค่ายบางทีก็ลากทั้งที่จริงๆแล้วอายุตลาดมันเนี่ยมันควรจะแบบ5ปีเปลี่ยน gen ใช่ไหมครับเหมือนกับพวก Compact Car นะครับหรือแม้แต่พวก D segment ก็ตามแต่หรือแม้แต่ SUV แต่ในกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่แบบกลุ่มคนที่เขาต้องการความ ประหยัดในการออกรถในการใช้งานหลายๆค่ายมองตรงกันว่าถ้าอะไรลากได้ลาก นะครับอันนี้มองในมุมของธุรกิจ นะครับของฝั่งเขาเพราะเขาก็มองว่าเขาทำแบบนี้เขายังขายได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของภูมิภาคในการขายครับ เท่าที่ผมสอบถามมา การปรับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้ว เป็นความต้องการของฝั่ง Product ในไทย เพราะเขามองว่าโฉมตลาดมันนานแล้วแล้ว Yaris Ativ ปรับแล้วเนี่ยแล้วจะไม่ปรับให้กับ Yaris Hatchback เนี่ย จะทำยังไงอ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องของการตลาดในไทยแล้วก็ Product ในไทยที่พยายามดันเรื่องนี้ แล้วก็ทำ สิ่งที่ทำเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของหน้าจอก็ดีการปรับในเรื่องของ Interior นะครับหรือแม้แต่ตัวเบาะฟองน้ำที่มีการปรับใหม่ คือมันเป็นการปรับเพื่อ รอเวลาตัว All New ผมจะพูดแบบนี้ก็ได้พูดให้ตรงแบบนี้นะครับเขาอยากปรับ All New คนทำ รถใน Toyota ก็อยากปรับเช่นเดียวกันแต่ องค์กรใหญ่อะ เขาไม่ได้มองแค่ว่าประเทศคุณอยากปรับเขามองภาพรวม ว่ายอดขายโดยรวมของคุณเนี่ยขายได้ประมาณเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับยอดขายโดยรวมของประเทศอื่น อย่างบ้านเราครับแบ่งเขตในการทำตลาดของเจ้ายาริส แฮชแบ็กที่หน้าตาแบบนี้แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มตลาดอาเซียนแล้วก็เขต เอเชียตะวันออกบางส่วน หรือว่าตะวันออกกลางบางประเทศ อันนี้คือจะไม่ใช่สเปคที่อยู่ในยุโรปไม่ใช่สเปคที่อยู่ในญี่ปุ่น อันนั้นเขาจะมีอีกตัวหนึ่งถูกต้องไหมครับหรือแม้แต่ในอเมริกาก็ตาม ของเราเนี่ยต้องอิงตามแถบภูมิภาคนี้เป็นเอเชียตะวันออก นะครับไปจนถึงแบบเขตแบบอาหรับ นะฮะ ก็คือประเทศที่ขายเยอะๆอย่างเช่นไต้หวันนี่เขาขายเยอะตัวเลขรวมนะครับเขาขายเยอะมันต้องอิงประเทศเหล่านั้นด้วยอ่ะคือฉะนั้น product ในไทยก็เลยคิดได้ว่าเอางั้นต้อง fight ให้มันมีการปรับอะไรบ้างอันนี้ก็คือ fight มาสุดแล้วถามว่าสิ่งที่พวกเราคิดกันคนทำรถเขาคิดไหมเขาคิดครับเขาก็อยากได้เหมือนพวกคุณนั่นแหละเพราะเขาก็ไม่อยากโดนพวกคุณด่าเขาก็เห็นปัญหานะครับอันนี้คือผมแชร์ให้ฟังนะครับที่มีคนสงสัยเขาก็ fight ว่า dashboard มันก็ควรเปลี่ยนเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้ว ภาพรวมของกำไร นะครับกับต้นทุนมันมีผลอยู่ เวลาเขาทำรถ บางทีเนี่ยคนที่เขาคุม budget อยู่คุมในเรื่องของต้นทุนอะไรก็ตามแต่ แผนที่แรกมันอาจจะ1 2 3โอ้มีการเปลี่ยนเยอะมากเลยอะ แต่พอสุดท้ายแล้วเคาะเปลี่ยนได้แค่นี้เพราะ คุณจะเปลี่ยนหมดเลยก็ได้แต่ต้นทุนอย่าเพิ่มนะต้นทุนผมขอเท่านี้นะกำไรต้องเท่าเดิมนะหรือกำไรต้องมากขึ้นคือสุดท้ายมันมี margin ตรงนี้ เป็นตัวกำหนด เพราะว่า คำว่าบริษัท และยิ่งเป็นองค์กรใหญ่ไม่ได้มีเราคนเดียวที่สามารถใช้ความเป็นเผด็จการเราทุบโต๊ะได้นะครับ เว้นแต่คุณจะเป็นเจ้าของบริษัทจริงๆแต่ถ้าคุณทำอย่างนั้นบ่อยๆแล้วมันไม่ตอบสนองต่อการทำงาน ของหลายๆฝ่าย ก็อยู่ยากเหมือนกันนะครับ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น มันจึง มีการไฟท์กันในแต่ละฝ่าย คุณอยากเปลี่ยนรถใช่ไหม product แต่การตลาดต้องการเงินเท่านี้นะต้องการกำไรเท่านี้นะ ถูกต้องไหมครับถ้ากำไรลดลงอ้าวเราก็จะโดนฝ่ายบริหาร มาต่อว่าอีกเฮ้ยมันไม่ได้ตามที่บริษัทต้องการเนี่ย มันจึงได้เห็นครับ วันที่เราแบบยังไม่ได้อยู่ในบริษัทค่ายรถยนต์บางคนทำงานเก่งเรียนเก่งแล้วได้เข้าไป อยู่ในองค์กรที่อยู่ในกระบวนการของการทำผลิตยานยนต์จะเริ่มรู้แล้วอ๋อ มันไม่ใช่เราคนเดียวนี่มันไม่ใช่เขาคนเดียวไม่ใช่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้มันหลายฝ่าย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอย่างกระบะโตโยต้าบ้านเราก็จะมีเสียงดังหน่อย เราขายเยอะใช่ไหมครับ พอเป็น รถ เก๋งนะครับ segment นั้น segment นี้เราอาจจะเสียงอ่อนลงมาหน่อยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของตลาดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเอาข้อมูลมาแชร์ให้ฟังเฉยๆนะครับคือพูดง่ายๆเลย คนดูแล้วก็ผู้ บริโภคต้องการอะไร เสียงตรงนี้นะครับมีคนมอนิเตอร์และสื่อมวลชนเองก็นำเรียนไปให้กับทางด้านของค่ายรถยนต์อยู่แล้ว ผมก็เอาเสียงของคนทำรถคนที่อยู่ในค่ายรถยนต์มาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเช่นเดียวกันเพื่อที่จะได้ balance ข้อมูลทั้งสองฝั่งแบบนี้ครับ